หลังจากที่ขั้นตอน การโหลดกระเป๋าเช็คอินทุกอย่างเรียบร้อย ก็ ถึงเวลานะครับ ถึงเวลาที่จะต้อง จากลากัน เพื่อ เป้าหมายในชีวิตของกันและกัน เข้าใจถึงเจตนารมณ์ของครอบครัวพ่อแม่ ในการส่งเสริมลูกๆ เกี่ยวกับการศึกษาเรียนรู้ ด้วยกับอิสลามได้กล่าวไว้ว่า จงศึกษาตั้งแต่อยู่ในเปลจนถึงหลุมฝังศพ
นายไม่เคยแล้วจะรู้ได้ไง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็
เที่ยให้ดี
กำลังอยู่ในบรรยากาศการเดินทางกลับสงขลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงวันที่ 9 10 11 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เนื่องจากว่าเรามี น้องชายนะครับที่กำลังจะเดินทางไปเรียนต่างประเทศ หลังจากที่เรารอข่าวคราวช่วงวันเวลาในการเดินทางมาช้านาน ก็ได้ข้อสรุปว่า วันจันทร์มะรืนนี้จะเป็นการเดินทางของน้องนะครับ ก็เลย กลับสงขลาและก็มีแพลนที่จะพาลูกๆนะครับ ไปตะล่อนตะเล่นที่ไหนติดตามกันในคลิปนี้นายไม่เคยแล้วจะรู้ได้ไง มีคำตอบครับ น้ำมันเต็มถังพร้อมลุยครับ 1,981 บาท ครับผมสถานี แรกครับเซเว่นอีเลฟเว่นเติมพลังเสบียงอาหารก่อนที่จะออกเดินทางไปสู่จังหวัดนครศรีธรรมราช แวะรับน้องชายคนที่ 3 ที่กำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ วิทยาเขตนครศรีธรรมราชกันต่อครับผม
เอาเข้าจริงๆนะครับ จังหวะเวลาในการเดินทางวันนี้ ฝนฟ้าตกกระหน่ำปรอยๆตั้งแต่กระบี่นะครับจนถึงนครศรีธรรมราช และเมื่อเรารับน้องชายเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้เตรียมเสบียงเดินทางกันต่อ ในระหว่างทางนครศรีธรรมราชไปสู่สงขลาก็ตกชุ่มฉ่ำนะครับจนกระทั่งถึงบ้านในช่วงประมาณทุ่มครึ่ง นะครับ พอถึงบ้านใด ๆ ฝนก็หยุดซาเบาให้เล็กน้อยนะครับ หลังจากที่ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยก็ เช็คข้าวของเครื่องใช้เสบียงอาหารนะครับสำหรับมื้อค่ำนี้ให้ทายสิครับว่ามื้อค่ำของเราเป็นอะไร และมื้อค่ำของเราก็เป็นแกงส้มซุปเนื้อวัวนะครับ เป็นเมนูหลักประจำบ้านทั้งที่เรากินบ่อย แต่ก็ไม่เคยเบื่อ เป็นสิ่งที่หลายคนชื่นชอบหลังจากที่ได้ลิ้มลอง บอกเลยว่ารสชาตินี้ไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอน หลังจากนั้นก็เป็นช่วงเวลา แห่งความสุขในการจัดเตรียมกระเป๋าระหว่างพ่อลูกนะครับ ก็มีคุณพ่อนะครับผมผ้าขาวม้าสีแดงกับน้องชายคนที่สองนะครับผมที่กำลังจัดเตรียมกระเป๋าของตัวเอง พร้อมกับน้องชายคนที่3นะครับผมที่มาร่วมด้วยช่วยกันในการจัดกระเป๋าค่ำคืนนี้ บอกเลยครับผมว่านี่เป็นแค่กระเป๋าส่วนหนึ่งเท่านั้น หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ฝากไปแล้วสำหรับการเดินทางของญาติก่อนหน้านี้ครับ
เช้านี้ก็เป็นบรรยากาศ เตรียมตัวจากบ้าน ไปส่งน้องที่สนามบินกันต่อนะครับ
บอกได้เลยว่าบรรยากาศยามเช้าชุ่มฉ่ำอีกเช่นเดียวกัน มีญาติญาติพี่น้องนะครับ เข้ามาแวะเวียนเยี่ยมเยียนหลานก่อนที่จะออกเดินทางกันครับ
นาวิดาติ
ไหน
นาวิดาติ
ไหน
นาวิดาติ
ไหน
นาวิดาติ นาวิดาติ
ไหน ไหน
นาวิดาตินาวิดาติ
คนที่อยู่ซ้ายมือหน้าจอนะครับคือพี่ชายคนโตของฝั่งคุณพ่อนะครับ คุณพ่อเป็นน้องชายคนที่3ของครอบครัวนะครับ ตอนนี้ก็มาให้กำลังใจพูดคุยกับหลานก่อนที่จะออกเดินทางไปสู่สนามบินหาดใหญ่ เพื่อที่จะเดินทางไปกรุงเทพในขั้นแรกนะครับผม
ทำไมน้องนะ
ต้องมาตีหัว
เดี๋ยวจะมาอีกวันน้องอ่ะ น้องมาทำได้จ้ามั้งอ่ะ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำได้ที พี่ดิน
คนอะไร
ยับคนอะไรจ้าไม่ได้
บาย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 มั่งหน้าขึ้นกันหน้าบายบายมั่ง
อ๋อนู่นมันเปลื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 อนู่น
ไหนไหนตอบ
ฮะนาวิดาติ นาวิดาตินาวิดาติ
บายบายก่อนบายบายก่อน
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นาวิดาตินาวิดาติ
มันบอกว่าอุ้มด้วย
ไม่ต้องอุ้มหนวดก็จะรอจ่ายปีแล้ว ใจไม่รู้ที่ลาวเลย
เร็วทิ้งมันไปไหนมัน ฮะ เดินทางมานี่ไปเรียนไปทำรถ อ๋อ อ๋อนั่นเลย ถึง ไปอยู่กันไหนอยู่ไหนถึง ไปไปถึงไปตรงอ่ะ ทำไมเนี่ยเดี๋ยว
หลังจากที่เราแวะเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมที่เป็นเกลอของคุณปู่อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็มาพบปะพี่น้องที่ตลาดนัด ซึ่งเป็นอาชีพหลักที่เลี้ยงดูครอบครัวพวกเรามา ก่อนที่จะออกเดินทางไปสู่สนามบินหาดใหญ่กันต่อครับ ถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อย ก็เป็นบรรยากาศที่
น้องระวังด้วยนะเดี๋ยวเกลือกินผิกโลก
น่าจะเข้าใจได้ถึงการเดินทางไกลอีกครั้งหนึ่งของ
ที่เรารักเป็นห่วงผูกพันมาช้านาน เป็นภาพที่ ทุกคนน่าจะรู้สึกไปด้วยกันว่าการเดินทางของแต่ละคนในบรรยากาศครอบครัวที่แตกต่างกัน ย่อมนำไปสู่ความรู้สึกโศกเศร้า แต่ภายใต้ความโศกเศร้านั้นก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดี ปลื้มปิดีใจไปกับน้องๆนะผมที่มีโอกาสได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์ต่างแดนกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นภาพบรรยากาศที่เครือญาติได้เดินทางมาถึงสนามบิน เป็นการส่งหลานๆไปสู่ การเรียนรู้ในชีวิตต่างแดนที่อาจจะใช้เวลา 4-5 ปีกว่าที่จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ไม่มีใครรู้ แต่ที่รู้ทุกคนมาส่งหลานด้วยตัวเองเพื่อเป็นกำลังใจในการเดินทางเรียนรู้สะสมประสบการณ์ของชีวิตในครั้งนี้ครับผม
ยิ้มเร็วยิ้ม บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เช็คอินให้เสร็จก่อนนะ เช็คอินก่อนนะได้เอาเรื่องเปล่าไอ้โลดก่อน
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
เดี๋ยว gate ก็ไม่เปิดที่ ก็ไม่เปิด gate ที่ ประตูไม่เปิดที่เช็คอินไม่ได้ นู่นตัวนั้นนู่นตัวนั้นนู่นตัวนั้นเดินตามร้านนี่นะ
ก่อนนะจ้านัดนัด จ้า จ้านัดนัด จ้า จ้านัดนัดก่อน อะไรเรา นั่นเลยกองว่าน่ะ อยู่กับคุณรถเนี่ยไป ไม่บายก่อน จุ๊บบายจุ๊บบาย จุ๊บบายจุ๊บบายก่อนจุ๊บบาย
เอ้มันนี่มานู่นขอบตัวมั่งแต่ลูกขอบตัวมั่งแต่ลูกนี่มาเร็วมาเร็ว
นี่มันที่
ขอบตัวมั่งขอบทันโลกก่อนทันโลก
ส่งยังเบสเซตยังบอย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย จุ๊บบายก่อนจุ๊บบายจุ๊บบาย จุ๊บบายเอา นั่นนี่รัก
มั่มไม่ได้เลยลูก
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
จบเลยแต่ล็อกเงิน ตีปี
นี่มันนี่บังโลกไม่อะไรบังโลก
ฮะ
บังโลกไงบังโลก ไปดาวดูเลย มาญาติมาญาติมาพัดมาญาติจัน
ครับ ครับ ก็ได้ครับเพราะว่าคือเอามาไหว้แล้วก็เข้าลองเช็ดกาเอากลับประมาณนั้นถูกไหม
ป๊าขอขึ้นข้างบนว่าจับ
ก็อย่าพึ่ง
นอน
กินได้เลยกินได้เลย เห็นหน้าตัวเองไหมเห็นหน้าตัวเองไหม เห็นหน้าตัวเองไหม เห็นหน้าตัวเองไหม เห็นหน้าตัวเองไหม
ไม่เอา
เอาหน้าตัวเองมาหน่อยหน้าตัวเอง เห็นหน้าตัวเอง
โอ้ ยิ้ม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 ก่อนค่ะ มา
บายบายจุ๊บมังจุ๊บมังจุ๊บมัง
ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย
เออ
ชั่วโมง ตกลงไปตัง ไม่ น้องมี่ไอ้บางจาก2 ชั่วโมงถึงน้องมี่ให้บาง5 ชั่วโมงแล้ว หลังจากที่ขั้นตอน การโหลดกระเป๋าเช็คอินทุกอย่างเรียบร้อย ก็ ถึงเวลานะครับ ถึงเวลาที่จะต้อง จากลากัน เพื่อ เป้าหมายในชีวิตของกันและกัน เข้าใจถึงเจตนารมณ์ของครอบครัวพ่อแม่ ในการส่งเสริมลูกๆ เกี่ยวกับการศึกษาเรียนรู้ ด้วยกับอิสลามได้กล่าวไว้ว่า จงศึกษาตั้งแต่อยู่ในเปลจนถึงหลุมฝังศพ แต่มันก็ เต็มไปด้วยเรื่องราวบรรยากาศระหว่างทางที่เกิดขึ้นมากมาย กว่าที่จะมาถึงวันนี้ อยากจะบอกน้องทั้งสอง ไว้ว่า ไม่ว่าเราจะตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้หรือไม่ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว จงทำมันให้ดีที่สุด ในความรู้ความสามารถ ของตัวเอง จากความตั้งใจทุ่มเทของพ่อแม่ แล้วจนกว่าจะพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงเวลาที่เหมาะสมต่อจากนี้นะน้อง
นี่มัมข้าวมัมข้าวมัมไม่ได้มัมไม่ได้เออมัมไม่ใจมัมไม่ได้
ไม่ใช่อ่ะ
มัมมัม
นี่ล้างองล้างอง
อีกเก้า
อ่ะยิ้มยี่น้อยน้องอีด้าน้องอีด้ากินอะไรวือ กินเตาะมียะ
นี่วิดัสวิดัสนี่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 มาอิงมาอิงเร็วไม่โรงที่หนังบนเครื่องก็ไม่โรงที่